พอง
จ้ายูทูบเบอร์นะคะ
ปาดได้เลยครับ
หวานค่ะค่ะ
หวานบ่ครับ
จ้ามาเลยค่ะสวนนี้แซ่บอีหลีค่ะ
หวานกรอบสด ลูกบักใหญ่เกือบซ้ำไข่ไก่เอาดิเด้อ
จ้าหนึ่งในกระ
อันนี้คือลูกค้าประจำลูกค้าประจำนี่เด้อเอาลูกค้าประจำเลยมาจาก อำเภอน้ำพองนะครับ จังหวัดขอนแก่น
จากเราอยู่เราไปซื้ออ้อยน้ำอยู่
พี่น้องมาซื้อนี่สิได้เจ้าของสวนตัดให้
พี่ไก่ค่ะก่อน
เจ้าของสวนสั่งให้เลยนี่ครับใส่หมวกเกษตรกรเต็มยศเลยนี่เอานี่นะครับ อันนี้คือผู้ช่วยนะครับนี่ ผู้ช่วยสวยๆนี่แหละ หันหน้าใส่กล้องได้ไหม <laughs> ยิ้ม เอา นี่เอานี่ผู้ซื้อนะครับเอาอยู่กันนะผู้ซื้อสวยๆนี่นะครับเอาผู้ซื้อก้นสนเอา นี่คนซื้อนี่ สวยๆเอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเด้อ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมนครตะล่อนทั่วนะครับยังอยู่ที่ แสงเดือนอินทผลัมนะครับของ คุณจิราภรณ์แสงจันทร์นะครับ เมื่อกี้เพิ่นพาขี่เบิงสวนบัดนี้ นะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นมุมสูงนะครับเบิงสวน ของเพิ่นเบิงนะครับโอ้ผู้เฝ้าสวนบ่นี่ ผู้เฝ้าหอคอยทั้งหมดบ่นี่ <laughs> อ้าวนะครับ เป็นลูกหลานเพิ่นได้ครับเด้อเฝ้าอ๋อผมได้ขึ้นเบิง หอคอย อยู่นี่ประจำเลยบ่ มาเล่นได้ซื้อบ่นี่ โอ้มาเล่นได้ซื้อ โอ้มาเล่นได้ซื้อบ่ เอานี่ครับ มาเล่นเอานี่ขึ้นเบิ่งเทิง หอคอยเลยครับเด้อ เบิ่งสวนนี่ครับ นี่คือหอคอยประจำสวนนะครับ ในเนื้อที่ โบ่หน่อยนะครับเป็นหลายร้อยไร่ เฉพาะอินทผลัมกับประมาณสัก100 ไร่นะครับ มันสำปะหลังอีก400 ไร่ นี่ผมขึ้นมานะครับอันนี้คือบ้านพักคนเด้อนะครับบ้าน แสงเดือนอินทผลัมหรือบ้านน้องกีฬาพรนะครับ เป็นรถผมจอดอยู่ครับ นี่ครับบริเวณนี่คือเป็นบริเวณที่ อยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับสิเป็นนั่งเล่นนั่งพัก เรียกว่าสั้นดาดฟ้านะครับขึ้นมาชมสวนอินทผลัม นะครับเดี๋ยวนี้อินทผลัมสูงแล้วนะครับ ต้นสูงต้นใหญ่ นะสีม่วงบ่เห็นปานใดแหละครับ เพราะว่าต้นมันบังนะครับ ผมมาปีที่ผมมาถ่ายปีแรกเนี่ยสีม่วงไปเห็นหมดนะครับบริเวณ เพราะว่าตอนนั้นต้นอินทผลัมยังบ่สูงนะครับ เอาบรรยากาศดีนะครับเด้อเอาพี่น้องมาเที่ยวชม นะครับสวนเพิ่น นะครับหรือมาซื้อผลผลิต นะครับสีมีหนึ่งอินทผลัมเป็นหลักนะครับอันที่สองคือน้อยหน่านะครับ อันที่สามแก้วมังกรนะครับเดี๋ยวก็มีมันสำปะหลัง อ้อยเพิ่นเฮ็ด นะครับถือว่าเป็น ไร่ขนาดใหญ่มากนะครับนี่ครับบรรยากาศดีๆครับเอาพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ นี่ ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ สวยๆ นะครับแสงเดือนอินทผลัมนะครับของคุณจิราพรแสงจันทร์นะครับเป็นเจ้าของ นะครับเพิ่นบริหารกับแฟนเพิ่นนะครับกับลูกสาวนะครับ นี่นะครับเอาผมเบิ่งแล้วก็สิพาลงไปนะครับบัดนี้ ลงไป เอาถือว่าสวนขนาดใหญ่ได้อครับเด้อพี่น้อง กำลังออกครับเดี๋ยวนี้ผลผลิตกำลังออกกิโลถูกๆครับ100 บาทขึ้นไปเด้อครับเด้อ100 บาท150 บาทถึง200 บาทนะครับเอา ถือว่าเป็นสวนที่ได้มาตรฐานเลยครับ เพราะว่าลูกอินทผลัมนะครับผมไปซิมแล้วนะครับผมเบิ่งแล้ว นะครับถือว่าใหญ่ นะครับถือว่าลูกหวานหอมกรอบอร่อยแหละครับนี่กำลังออกนะครับเด้อผลผลิต อันนี้ประมาณ8 ปีนะครับต้นนี้เด้อ นะครับต้นนี้กำลังสุกนะครับเพิ่นก็เอาลงขายไปเรื่อย นะครับต้นสูงขนาดจัก 6-7 เมตร ประมาณ8 ปีแล้วครับนี่เด้อ เอา เพิ่นที่ให้ปล่อยให้สุกไปเรื่อยๆนะครับสุกไปเรื่อยๆนะครับก็ต้องคุ้มไว้นะครับเพราะว่าถ้าบ่คุ้มไว้นี่ติดฝนติดหยัง นะครับก็เฮ็ดให้หมากเน่าหมากหยังไป นะครับก็สิบ่เห็นหน่วยบันไดเพราะเพิ่นคุ้มไว้เด้อแต่ว่าเพิ่นเดี๋ยวลง ขายแล้วครับนั่นเด้อครับนั่นเด้อเป็นเหลืองๆอ่ะสุกๆแล้ว นะครับเอาเพิ่นที่ขายไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆนะครับ
ป้าดบัดปีนี้
เอานี่ภูมิมาซื้อบ่ครับบ่
ครับผม
โอ้สวัสดีครับมาแต่ไสเนาะ
สวัสดีค่ะพ่อโอ้ยูทูบเบอร์
มาต้นน้ำพ่วงนี่แหละครับ
โอ้น้ำพอง
พ่อหนูมาถ่ายหนูเคยมาตะกี้มันต้นหน่อยๆหนูนั่งถ่ายกับมันจังสิแหม
เพิ่นปลูก
บัดนี้มาเบิ่งต้นนี้นะ
มันใหญ่ได้7-8 ปี
เออหนูมาวังปีใดอ่ะ
เพิ่นปลูกทั้งพุ่นน้อยอยู่ผมไปถ่ายเมื่อกี้นี่ ประมาณ2 เดือน
หนูมาตั้งแต่ใหม่ๆแหมนี่
ขึ้นดาดฟ้าถ่ายเบิ่งแล้วนะขึ้นดาดฟ้า
หนู ดาดฟ้าหนูก็ถ่ายแล้ว
นี่
นี่รูปที่หนูถ่ายไว้หนูเลยว่าเธอไปเบิ่งกันอะมันใหญ่ส่ำใดพะนะ
โอ้เนี่ยครับ ใหญ่เอาเนี่ยครับผู้มาเบิ่งได้ดิผู้มาเบิ่งสวน
ใหญ่แล้ว เออ อันเก่ามันนี่หนูเลยว่าเธอไปยืนถ่ายมากันนี่แม่หนูนั่งถ่ายมันแต่เตี้ยอยู่แต่เก๋
มาจากกระนวนเนาะ
ค่ะมาจากน้ำพอง
โอ้น้ำพองน้ำพองโอ้ยใกล้ๆกับกระนวนนี่
นี่ต้นนี้นี่มันต้นนี้นี่
แมน
หนูถ่ายแต่กี้หนูมานั่งถ่ายมันอยู่จ้ะ
แต่ก่อนมันน้อย เอามาแต่ทั้งน้ำพองทั้งหมดบ่ครับ
มาน้ำกันค่ะ
โอ้มานำกันเลยเอา โอ้เนี่ยนะครับเด้อเอามือนี่ เอาผู้ซื้อกันหลายเด้อครับเด้อพูดอ่ะ นะครับเอากำลังลังมากำลังลังมา ซื้อแล้วก็ไปชมสวนหวัดดีครับ
ไปชมสวนเจ๊
มาแต่ทางไหนเนาะนี่
น้ำพองครับ
น้ำพองค่ะ
โอ้น้ำพอง
จ้ายูทูบเบอร์นะคะ
ปาดได้เลยครับ
หวานค่ะค่ะ
หวานบ่ครับ
จ้ามาเลยค่ะสวนนี้แซ่บอีหลีค่ะ
หวานกรอบสด ลูกบักใหญ่เกือบซ้ำไข่ไก่
จ้าหนึ่งในกาฬสินธุ์อีหลีแต่ว่าค่าโฆษณาให้บ่คือให้โลหนึ่งเลยบ่ค่ะแถมให้โลหนึ่งเลยบ่
<laughs> ได้
ได้สั่นเอาไป
แถมให้เลยแถมให้เลย
ไปแล้วไปซื้อแล้ว
เอาซื้อแล้วบ่ เอาผู้มากก็มาผู้เมื่อก็เมื่อเด้อ เอานี่แหละครับนี่เอา แสงเดือนอินทผลัม โดยคุณจิรพรแสงจันทร์นะครับ เป็นเจ้าของนะครับก็แฟนเพิ่นนี่ซื้อแล้วก็เมื่อบาทนี่เอาผู้มาใหม่ก็กำลังซื้อนะครับนี่เด้อขายดีขายดีนี่เอากิโลละเริ่มต้นจาก100 บาทนะครับเด้อ100 บาทสูงสุด200 บาทเอาถือว่าบ่แพงเลยครับ อินทผลัมนี่นะครับ อินทผลัมบาทนี้พามาเบิ่งหมองขายได้บ่นี่ไปเบิ่งต้นเมื่อกี้นี่นี่นะครับ นี่คือเนื้อเยื่อบาฮีนะครับเด้อนี่ผู้ซื้อมาจากน้ำพองนะครับนี่เด้อ
หนูมาสื่อแต่ต้นมันซ้ำ
นี่มาจากน้ำพอง
ค่ะ จ้ะ
กำลังซิมอยู่เป็นไง
เลยพาเพื่อนมา
แซ่บค่ะ
แซ่บ
พาพี่มาหนูมาตั้งแต่มานั่งขายก็มันน้อย
แซ่บแซ่บแซ่บเอาแซ่บแซ่บ
แซ่บหวานกรอบ
แซ่บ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 เอานี่
เอานี้โลนึง
นี่โลนึง
ตัดอันนี้
<laughs> อันนี้คือเจ้าของเลยครับเด้อนี่เอาน้องจิราพรแสงจันทร์ครับกำลังตัดให้เพิ่นอยู่กำลังขายอยู่นี่เลยนี่ อันนี้100บ่ครับนี่
ค่ะ
มานี่มาถ่ายกับเราก่อนแล้ว
มันหล่นบ่หรือมันหยัง
เอาแล้วไปยูทูบเบอร์อยู่นะร่วง
แต่มัน โอ้มันสุกหลายมันสิสุกเด้อครับเอา100เดียวเด้ออันนี้200เนาะกำลังตัดนี่เนาะ
ค่ะ
กำลังตัดได้ครับ เอาสวนนี่ถือว่าหน่วยใหญ่เด้อครับ เด้อ
ถ้าตะโกมันมีหน่วยแดงๆอยู่เนาะแม่เนาะ
หน่วยใหญ่พุ่นน่ะเกือบซ้ำไข่ไก่พุ่นละ
ค่ะ
เอาไข่ไก่แม่สาวสิใหญ่ซ้ำนี่แหละเนาะแม่นบ่
เอาเข้าไป
ไข่ไก่แม่สาวบักใหญ่เด้อหวานหอมกรอบอร่อยสดๆเด้อเอานี่กำลังซื้อครับ อันนี้มาจากน้ำพอง
มาจากน้ำพองค่ะ
เอาเป็นลูกค้าประจำเลยนี่นะครับเด้อมาทุกปีนี่มาทุกปีเอานี่มาทุกปี
หนูมาแต่มันหน่อยๆ
มาแต่น้อยๆ
แล้วก็มา
จนต้นใหญ่เอานี่กำลังยกขึ้นพันหยังครับนี่น้อง
อันนี้อเมริกาหารค่ะ
โอ้นะครับเอาซื้อจำใหญ่กันหน่อยเด้อฟังเอาเด้อพี่น้อง
เป็นหน่วยใหญ่
นี่ครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้ก็มาแต่น้ำพองนะกำลังซิมอยู่นะเสือขาวๆนี่
อาจารย์มาจากขอนแก่นค่ะ
เอา โอ้มาจากขอนแก่นครับ
อาจารย์มาจากสถาบัน
มหาลัยขอนแก่นบ่
ค่ะ
ป้านมาอินทผลัมนี่แหละดิบ่มันใกล้ได้แล้วขอนแก่นนี่ก็ได้ไกลเติบด้วยนะเอาถูกๆนะครับ
มาชิม อินทผลัม อันนี้เป็น
200เนาะน้องเนาะ
ค่ะ อันนี้โลละ 200 200 100 หมดเลย
อันนี้เลยครับ โอ้ 200 หมดอันนี้ 101
เข้าภาษาเลยลดเข้าภาษาค่ะพี่
นะครับ นะครับเด้อสิหมดประมาณเดือน
สิ้นสิงหาเลยเหรอพี่
สิ้นสิงหาผมเบิ่งแล้วสิ้นสิงหาเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้สิ้นกรกฎาคมอีกเดือนหนึงเอาพี่น้องได้กินเด้อเอามาเร็วๆเด้อ
บ่ต้องเบา
มากิน
แล้วจะหมดก่อน
เร็ว เดี๋ยวมันจะหมดก่อนดิเอาลูกค้าก็มาตลอดตลอดนะครับเด้อนี่อ้าวชึบชึบ
มันมีหน่วยแดงๆบ่ออกกันแดงๆกัน
นี่ครับ
แดงๆ
นี่นะครับ200ครับ200หน่วยใหญ่ๆอะเด้อเอาอยู่บ้านคำใหญ่เด้อครับเด้อออกจากคำใหญ่มาประมาณ2 กิโลนะครับบ้านคำใหญ่ตำบลคำใหญ่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์เอาอินทผลัมกาฬสินธุ์เฮามีหลายสวนครับเอาสวนนี้มาเบิ่งแล้วลูกบักใหญ่นี่ <laughs> ถือว่าลูกใหญ่ลูกโตลูกใหญ่ลูกโตนี่เบิ่งกันชัดเด้อเอานี่ผู้ขายได้นี่เบิ่งเอานี่ผู้ขายนี่ อันนี้คือ
อันนี้ผู้ซื้อถ่ายผู้ซื้อให้หน่อย อันนี้ผู้ซื้อนะคะ
อันนี้ผู้ซื้อ
ผู้ซื้อนะคะ
ผู้ซื้อมาจากน้ำพองเนาะเข้าไปทั้งสองเลย
ซื้อมาจากขอนแก่นบ้านดอนบมเลยค่ะ
เอาเดียวก็ได้บ่เอาดิเด้อ อันนี้คือลูกค้าประจำลูกค้าประจำนี่เด้อเอา ลูกค้าประจำเลยมาจาก อำเภอน้ำพองนะครับจังหวัดขอนแก่นมื้อนี้วันที่29กรกฎาคมนะครับ2566 66เนาะ นี่ได้ไปจักกิโลไหม2 กิโล2 กิโลอ้าว เดินทางปลอดภัยครับโชคดีโชคดี <laughs> เอานี่ เอามาใหม่มาใหม่อีกนะครับนี่เด้อ นี่เอาคนสวยๆนี่ นี่คนสวยๆเอาลูกสาวลูกสาว คุณแม่แต่งตัวไปเรื่อยเอาลูกสาวนี่เด้อคนสวยเด้อมาซื้อมาจากไสครับเนี่ย
หนูอยู่ขอนแก่นแต่ว่าแม่อยู่เนี่ยค่ะ
โอ้อยู่ขอนแก่น
อยู่บ้านไทรทองนนทไทย
โอ้อยู่นี่ มาซื้ออินทผลัมนั่นบอกครับคุณแม่ โอ้สวัสดีครับคุณแม่ครับ เห็นลูกสาวอะไรเนี่ยสวัสดีเร็วมาโทษได้เลยดิอ้ายนะครับนี่ครับสวยๆเด้อ นี่น้องเพิ่งกำลังขายกำลังขายเด้อนี่เด้ออ้าวนี่ น้องจิราพรนะครับ แสงจันทร์นะครับเจ้าของสวนเด้อ พี่น้องมาซื้อนี่สิได้เจ้าของสวนตัดให้เจ้าของสวนสั่งให้เลยนี่ครับใส่หมวกเกษตรกรเต็มยศเลยนี่เอานี่นะครับ อันนี้คือผู้ช่วยนะครับนี่ ผู้ช่วยสวยๆนี่แหละ หันหน้าใส่กล้องได้ไหม <laughs> เอ้ยยิ้มเอา นี่ครับเอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อเอานี่เอานี่ผู้ซื้อเด้อครับเอาอยู่กันนะผู้ซื้อสวยๆ <laughs> เอาแม่น้ำมันละแม่สวยๆนี่เอา เอาผมกับพาเบิ้งนะครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อ นะครับ ที่สวนอินทผลัมบ้านแสงเดือนนะครับ เอา โดยคุณจิราพรแสงจันทร์นะครับอินทผลัมสดหวานกรอบหนึ่งเดียวในกาฬสินธุ์นะครับ อยู่บ้านคำใหญ่นะครับตำบลคำใหญ่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเอาพี่น้องจะกินมาฮอดเดือนสิงหาคมนะครับเด้อ สิ้นเดือนสิงหาคมพี่น้องยังได้กินอยู่ นะครับมาเลยนะครับลูกใหญ่ๆโตๆนี่ละนะครับพันธุ์บาฮีก็มีพันธุ์โคเนซี่ก็มีนะครับเด้อเอาสีแดงก็มีสีเหลืองก็มี อ้าวขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมเด้อ นะครับที่ติดตามรับชม นี่นะครับเอาผู้ซื้อก่อนสนเอา นี่คนซื้อคนซื้อนี่ สวยๆเอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเด้อ อ้าวขอบคุณน้องทุกท่านครับสวัสดีครับ